ท่านคณะกรรมการพร้อมนะครับ จับเวลาครับ
Connect the world
Connect the nature เชื่อมต่อโลกกว้างจากสร้างหัวใจ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม
To Be Number One โรงเรียนยางคำพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สเตทประธานชมรม
แพทเถรัญยิก
ตีนเลขานุการ
โอปอประชาสัมพันธ์
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับชมรม TO BE Number One โรงเรียนยางคำพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของพวกเราก่อนเลยนะครับ
ว่ามา
ชมรมของพวกเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเป็นแหล่งพักและจุดระบาดของยาเสพติดตั้งอยู่บนรอยต่อสามจังหวัดคือขอนแก่นอุดรธานีและกาฬสินธุ์
พวกเราจึงรวมตัวกันหาแนวทางพัฒนาชมรมภายใต้แนวคิด บ้าน วัด โรงเรียน
เยี่ยมมาก
ชมรมของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2557 ปัจจุบันดำเนินการที่สิบแล้วค่ะ ตามวิสัยทัศน์ของชมรมที่ว่า
ร่วมคิดร่วมทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
เราได้จัดทำแผนกิจกรรมและแผนพัฒนาชมรมมีการระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจน
มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมตามความเหมาะสมตามความต้องการของสมาชิก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
ในปีพศ 2566 เรามีแผนดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น 30 กิจกรรม
30 กิจกรรม ปัจจุบันมีสมาชิกสมทบกว่า1,000 คน และมีสมาชิกสามัญจำนวน 400 คน คิดเป็น 100เปอร์เซ็นต์
100เปอร์เซ็นต์ชมรมของเราดำเนินงานตามหลักสามกสามยุทธศาสตร์ของโครงการ
กอที่หนึ่งกกรรมการ
กกรรมการ
ประสานภาคีทุกคนมีส่วนร่วม
กรรมการของเราแบ่งเป็นสามชุดด้วยกันประกอบด้วยชุดที่หนึ่งกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานและนายอำเภอกำลังเป็นรองประธาน
มีบุคลากรทั้งในและนอกโรงเรียนมีบูรณาการบทบาทหน้าที่ที่เขามาประจำอีกด้วยครับ
ส่วนชุดที่สามคณะกรรมการดำเนินงานก็คือพวกเรานี่แหละค่ะ
โดยมีการคัดเลือกสรรหามาเป็นที่เอาของสมาชิกมีจิตอาสาก็แสดงออกถึงความรับผิดชอบความคิดสร้างสรรค์สนใจทำกิจกรรมต่างๆเพื่อส่วนรวม
แบ่งเป็น 5 ฝ่าย ปัจจุบันเป็นที่สิทธิ์ทั้งหมด30 คนกำหนดโครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน
มีวาระการทำงาน 1 ปีประชุมเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิกตลอดจนรายงานความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคในการทำงาน
เพื่อนำมาดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมุ่งสู่ความสำเร็จตามวิสัยทัศน์
ชาวยางคำมีความสุขใจในโรงเรียนที่สดใสสู่สังคมในการร่วมใจพัฒนาในเวลา 5 ปีกกกกกองทุน
กอที่สองกกองทุน
แม่นแล้วกกองทุน
เรามีกองทุนของชมรมที่ชัดเจน โดยเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอกระนวนโดยใช้ชื่อบัญชีชื่อว่า
บัญชีชมรม TO BE Number One โรงเรียนยางคำพิทยาคม
มีระเบียบการเบิกจ่ายสองในสามหากต้องการใช้เงิน คณะกรรมการต้องเสนอผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมเท่านั้น มีบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างชัดเจน และมีการตรวจสอบบัญชีอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
โดยมีกระผมประธานชมรมเป็นผู้ลงนามหลักกำกับควบคุมตามระเบียบชมรมและมีสิทธิประกาศการใช้จ่ายให้สมาชิกทราบทุกเดือนด้วยนะครับ
เรามีกองทุนใช้ในการดำเนินกิจกรรมเฉลี่ยปีละ18,000 บาท
แบ่งเก็บแบ่งจ่ายตามวัตถุประสงค์เป็นห้าหายภายใต้แนวคิด
หา
มาใช้เป็นเน้นความโปร่งใส
ไหที่หนึ่งเราได้รับจากโรงงานปีละ12,000 บาทค่ะท่านประธาน
ไหที่สองพวกเราหารายได้เองจากการเปิดหมวกและขายสินค้าของชมรมร้านกาแฟ To Be อย่างคำคาเฟ่ To Be อย่างไกลที่น้ำตกป่าหลวง มียอดเงินหมุนเวียนในบัญชี 20,000 บาทเลยนะ
ปาดโถสองหมื่นบาทเลยเหรอคะน้องปอ
ไหที่สามได้จากการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก 5,000 บาท
ไหที่สี่ได้รับจากการประกวดแข่งขันค่าตอบแทนในนามชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนยางคำพิทยาคมทั้งสิ้น 5,000 บาท
เงินจำนวนมากมายเหล่านี้หากเราไม่นำมาใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า เราคงไม่รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเช่นนี้
60%ใช้ทำกิจกรรมที่ต้องเป็นประโยชน์และขอขอขอโทษค่ะ ต่อแกนนำและสมาชิก
อีก 40%ใช้ในงานจิตอาสา ภายในชมรมเพื่อรวมจิตรวมใจให้กันนวลเป็นหนึ่ง
การนอนเป็นหนึ่ง
โดยชมรมของเรามีกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้ กอที่สามกอกิจกรรม
กอกิจกรรม
เราดำเนินกิจกรรมตามสามยุทธศาสตร์หลักโดยมีแผนงานประจำเดือนประจำปีและแผนงาน 5 ปีดังนี้ครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เรายังมีกิจกรรม To Be Number One แซ่บแซ่บทุกเย็นวันศุกร์ผ่านเสียงตามสาย เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรม
กิจกรรมสร้างกระแสประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ TO BE NUMBER ONE โรงเรียนยางคำพิทยาคม เป็นแกนนำจัดงานมหกรรมรวมพลคน TO BE อำเภอกระนวนขึ้น และได้รับรางวัลชมรม TO BE ดีเด่นระดับอำเภอทุกปี
ว้าวว้าวว้าว
เลิศ.